กรรมาธิการทหารเอาด้วยสอบที่ดินเขากระโดงปมสร้างค่ายทหารผิดที่ส่อโยงตระกูลดังก็อย่างที่บอกนะครับว่าเรื่องของที่ดินเขากระโดงเนี่ยมีนะครับข้อสงสัยมีข้อสังเกตมีข้อมูลต่างๆที่ออกมาเยอะแยะมากมายและที่สำคัญคือเป็นเพราะนะครับตระกูลดังนะครับยึดที่ดินตรงเขากระโดงตรงนั้นเอาไว้หรือเปล่าจึงไม่มีหน่วยงานรัฐหรือเจ้าหน้าที่รัฐหรือแม้กระทั่งนักการเมืองกล้าเข้าไปยุ่งตรงนั้นหรือเปล่าแม้กระทั่งได้ข่าวว่านะครับทหารยังต้องย้ายไปสร้างอีกที่หนึ่งนะครับวิโรจน์ลุยสอบเขากระโดงยกปมค่ายทหารมทบ26นะครับสร้างผิดที่ที่ขออนุญาตส่อโยงตระกูลดังผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ ที่รัฐสภานายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับสสแบบบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชนในฐานะประธานกรรมาธิการการทหารสภาผู้แทนราษฎรแถลงว่าในวันที่ 28 พฤศจิกายนกรรมาธิการจะมีวาระการตรวจสอบตามที่มีผู้ร้องเรียนเกี่ยวกับ